คุณไปทำให้เขารู้สึกอย่างไรในตอนนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าตัวของคุณเองนะคะ คนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้ ตอนนี้คุณไปทำให้เขาคนนั้นของคุณรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่หกดาบ อืม คนคนนั้นน่ะ ก็คือก็ต้องบอกว่า ตอนนี้นะ อืม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดสามใบไปเลยดีกว่า อืม คุณไปทำให้เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้นะคะ คุณไปทำให้เขารู้สึกว่ามีความรักและมีความคิดถึงมากๆเนี่ย เป็นความคิดถึงเห็นไหมคะ คิดถึงเยอะแยะ คิดถึงมากมายนะ แล้วก็อยากเดินทางมาหาคุณด้วยอ่ะ เนี่ยไพ่ของการเดินทางจริงนะคะ แล้ว ก็ต้องบอกว่าเขารอคอยนะคะ รอคอยการกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะ คุณอาจจะเป็นคนที่รอเขาอยู่เวลานี้นะคะ แล้วเขาก็เหมือนอยากจะบอกให้คุณน่ะรอคอยเขาก่อนได้หรือไม่เนี่ย ไม่ช้าไม่นานน่ะ เขาจะมาหาคุณแล้วแหละนะ เขาเตรียมพร้อมในการเดินทางนะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณมากๆด้วยนะคะ คุณไปทำให้เขารู้สึกยังไง ก็ต้องบอกว่าคุณน่ะไปทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักมากๆ คุณเป็นคนที่สดใส คุณเป็นคนที่ดู เอิ่ม <coughs> ดูอายุยังน้อยอ่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะอายุเยอะอะ คุณมีความสดใส มีความสวย มีความน่ารักนะคะ แล้วก็ ดูอ่อนกว่าวัย เออ ต้องใช้ความคำนี้นะคะ คุณทำให้เขารู้สึกอย่างไรอีก ก็คือ เอ่อ ไพ่เก้าถ้วย คุณทำให้เขารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากๆนะ เหมือนเขารับรู้ได้ว่าคุณน่ะก็รักเขาชอบเขาเช่นเดียวกันกับที่เขาก็รักคุณชอบคุณนะคะ แล้วทำให้ตัวของเขาอ่ะอยากที่จะดูแลตัวเองอ่ะ เออ บางคนน่ะ เอ่อ ฝ่ายชายนะ ก็จะมีการแบบไปออกกำลังกายนะคะ ไปเล่นกล้าม ไปฟิตร่างกายตัวเองนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ เตรียมตัวในการที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเขาก็เตรียมตัวแล้วแหละนะ ที่จะเดินทางมาหาคุณนะ ก็ทำให้เขาไปฟิตรูปร่างของตัวเองตอนนี้จนแบบ แน่นไปทั้งตัว เออ มันมีซิกแพคนะ มันมีความแบบว่า คิดถึงเนี่ย เขานอนไม่หลับมากๆนะ คุณไปทำยังไงให้เขารู้สึกยังไง ก็คือตอนเนี้ยในหัวจิตหัวใจของเขาในจินตนาการในภาพจำอ่ะ ก็คือเขามีแต่คุณอ่ะ เออ ในหัวสมองของเขามันคิดถึงแต่คุณตลอดเวลาจริงๆนะ ทั้งในยามหลับทั้งในยามตื่น แล้วก็รู้สึกว่า อืม ถ้าเขาไม่มีคุณอยู่ในชีวิตอ่ะ เออ เขาคงจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ ตอนนี้เขาแบบ กินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับนะคะ ทั้งคืนนะ อาจจะแบบว่า เอ่อ หลับเร็วตื่นก่อน หรืออาจจะหลับช้าแล้วแบบรีบตื่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันนอนไม่หลับมันร้อนรุ่มในใจนะคะ Judgment ตอนนี้เขาอยากประกาศ เขาอยากบอกให้โลกรู้ว่าคุณน่ะคือแฟนของเขา เขาอยากให้โลก อยากให้สังคมอะรับรู้ว่าคุณนี่แหละคือคนที่เขาจะเลือกมาเป็นคู่ชีวิตของเขานะ คุณทำให้เขารู้สึกหึงหวงด้วยนะ เขาอาจจะมองเห็นว่าคุณแบบสวยสดใสดูเลอค่าดูมีอะไรดีหลายอย่างในตัวนะคะทำให้เขารู้สึกหึงหวงมากๆด้วยก็เหมือนคำถามที่ว่าแหละคุณไปทำยังไงให้เขารู้สึกแบบนี้บางทีคุณอาจจะสวยน่ารักนะคะจนทำให้ใครต่อใครเข้ามาจีบมาชอบก็เลยทำให้เขารู้สึกหึงหวงนะคะในเวลานี้นะ แล้วก็หกเหรียญน่ะตัวเขาเองอ่ะอยากจะบอกคุณว่าเออคุณไม่ต้องไปเปิดใจรับใครหรอกเนี่ยเดี๋ยวถ้าคุณแบบขัดสนหรือขาดแคลนหรืออยากที่จะได้อะไรอ่ะให้บอกเขาเนี่ยเพราะเขาจะเปย์เขาจะให้เขาจะจ่ายคุณเองนะไม่ต้องไปอ่อยไม่ต้องไปหาเศษหาเลยหรือไม่ต้องไปแบบว่าใส่ใจอะไรใครทั้งนั้นนะที่เข้ามาจีบอะเพราะเขารู้อยู่ว่าเออเขาอะสามารถที่จะเลี้ยงดูปูเสือคุณได้อะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองไป ให้แบบเสียเปรียบหรืออะไรนะคะเพราะว่าตัวเขาเองอยากที่จะเปย์คุณด้วยนะ ตอนนี้ตัวเขาเองอ่ะอืมมันมีความรู้สึกอยากที่จะแบบจับจองเป็นเจ้าของหัวใจคุณแล้วแหละนะเขาจะยึดพื้นที่ทุกตารางนิ้วนะคะในร่างกายของคุณให้เป็นของเขาก็คือเหมือนคนที่แบบอยากจะไปจับจองหรือซื้อที่ดินหรืออะไรนั่นแหละนะประมาณนั้นเลยคือเขากลัวว่าจะมีใครมาซื้อไปก่อนเพราะว่าที่ดินผืนนี้มันมีคุณค่ามากมายนะคะทางใจแล้วก็เออมันอาจจะมีมูลค่าเป็นเงินเป็นทองได้อันนี้ถ้าเทียบกับที่ดินนะนั่นก็คือแสดงว่าคุณต้องเป็นคนที่เลอค่ามีออร่ามากมายในตัวเองนะจนเอ่อเขาเห็นแล้วคุณมีความสดใสคนอื่นก็คงจะมองเหมือนเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมให้ใครอ่ะเออมาเกี้ยวพาราสีหรือมาจีบคุณนั่นแหละนะเพราะว่าเขาคงจะทำใจ รับไม่ได้กับความเสียใจที่เกิดขึ้นนะถ้าหากคุณมีบุคคลอื่นนะคะเขาจะไม่ยอมเด็ดขาดนะ แล้วก็ไพ่สามถ้วยเนี่ยเขาอยากจะบอกคุณว่าให้รอเขานะ อย่าเผลอใจไปให้ใครให้รอเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นถึงแม้ว่าทั้งคุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะเห็นไหมเนี่ยความห่างไกลการรอคอยนะคะถึงแม้จะอยู่ห่างไกลถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลานานเขาก็อยากให้คุณนะรอเขาก่อนนะอย่าเพิ่งไปแบบน้อยอกน้อยใจในตัวของเขาแล้วก็คิดว่า จะไม่มีวันหรือจะไม่มีทางได้มาอยู่เป็นครอบครัวเขาให้รู้ไว้ว่าเขาอะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะเมื่อเขารักใครแล้วอะเขาก็จะรักคนนั้นแล้วเขาก็จะแบบ เอ่อยึดมั่นถือมั่นอยู่แต่กับคนคนนั้นคนเดียวนะคะเออต่อให้จะมี คนอื่นๆนะคะ ที่มารักมาชอบมาอ่อยมาเตาะอะไรเขาอ่ะเขาก็ไม่สนใจใยดีอะไรใครทั้งนั้นนะคะ เนี่ยเขาเหมือนบล็อกหรือปิดกั้นทางความรู้สึกกับคนอื่นไปตั้งนานแล้วนะคะ เพราะเขามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจจริงจังกับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะ เก้าไม้ก็ต้องบอกว่าเขาคนนี้ เอ่อเขาอยากจะปกป้องหรือดูแลคุณมากๆนะเขาอยากว่าเขาอยากบอกคุณว่าเขาสามารถที่จะปกป้องคุ้มครองหรือดูแลคุณได้นะ คุณน่ะจะเป็นเหมือนแบบ เอ่อเด็กน้อยเด็กสาวคนนี้แหละที่เขาจะเป็นคนแบบอบอุ้มประคับประคองหรือว่าแบบทนุถนอมดูแลน่ะ อืม เอ่อคุณไปทำให้เขารู้สึกยังไงอีกนะคะ ก็คือคุณน่ะทำให้เขาอ่ะอยากที่จะมีคู่อ่ะเอออยากที่จะมีคู่คิด อยากที่จะมีคนเคียงข้าง เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ แล้วยิ่งคุณเป็นคนที่อบอุ่น เขาก็อยากจะได้กอด อยากจะได้ใกล้ชิด แล้วก็อยากที่จะรีบเร่งวันเร่งคืนนะคะ เร่งเวลาให้ได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ให้ได้มาแต่งงานกันนะ เนี่ยตอนนี้เขารู้ว่าคุณน่ะ เอ่อน่าจะรอคอยเขาอยู่ด้วยใจที่จดจ่อแล้วคุณก็คงจะผิดหวังน่าดูถ้าหากว่าเขามาช้านะ เพราะนั้นเขาอยากบอกคุณว่าเขาจะไม่ทำให้คุณต้องรอนานหรอก เพราะนั้นคุณก็ให้ใจเย็นๆนะคะ เขารู้ดีว่า อะไรดีอะไรไม่ดี แล้วเขารู้ว่าในเรื่องของความพิศวาสอะหรือในเรื่องของความ เชิงสิบแปดบวกอะเขาจะไม่มีกับใครนะ เขาจะมีรอมีแค่กับคุณคนเดียวเท่านั้นนะเนี่ยเขาอดทนได้ เขา control เขาควบคุมความรู้สึกของเขาได้นะคะ เพราะนั้นไม่ต้องคิดเลยว่าเออเขาจะทนไม่ไหวแล้วก็จ้องที่จะไปหาผู้หญิงคนอื่น ผู้ชายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะมีแค่กับคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะเออในเรื่องของสิบแปดบวกนะคะ แล้วก็เขาอยากจะสื่อสารให้คุณได้รับรู้ว่าเออไม่ช้าไม่นานนี้แล้วแหละที่เขาจะเตรียมตัวมาหาคุณนะ แล้วเขาจะทำมันให้สำเร็จให้จงได้ อย่ามองเห็นความแบบไม่ดีของเขาหรือคิดว่าเขาแบบเป็นคนเจ้าชู้หรือเป็นคนหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่อยากให้คุณคิดแบบนั้น เพราะเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ วันนี้อาจารย์ขออภัยนะ พูดผิดพูดถูก แล้วก็เขาอะจะเร่งรีบนะ เขาจะรีบเดินทางมาหาคุณเนี่ย เขาจะรีบบึ่งขึ้นหลังม้าหรือขึ้นเครื่องหรือเดินทางอย่างรวดเร็วฉับไวนะ เพื่อให้มาหาคุณ เพื่อให้มาเจอคุณนะ และเพื่อที่จะแบบมาแบบทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงคุณนะ ให้คุณรู้สึกสบายใจนะ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวได้เลยนะ คนนี้เขาจะแบบว่าเออ ส่งภาษารักให้คุณได้รู้แหละว่าเออเขาตั้งใจจริงที่จะสละโสดแล้วในเวลานี้นะคะ เนี่ยเขาจะแต่งงานกับคุณเห็นไหมไพ่ใบสุดท้ายหยิบขึ้นมาคือมันเป๊ะมันชัดมากว่ายังไงคนนี้ก็จะต้องมาแต่งกับคุณในท้ายที่สุดนะคะ ก็อวยพรให้สมหวังนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวติดต่ออาจารย์มาได้นะ รายละเอียดการติดต่อสื่อสารอยู่ใต้คลิปนี้แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บาย